นัดมาร้อยไหมจมูกที่พรีเม่คลินิกค่ะ ตอนนี้ก็คือจมูกของนัทที่ร้อยเสร็จแล้วเมื่อแต่ก่อนนะคะจมูกของนัทค่อนข้างแบนมากปีกจมูกนะคะค่อนข้างบานด้วย จึงเลือกใช้วิธีร้อยไหมแทนที่จะไปเสริมจมูก เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาพักฟื้นเราทำงานทุกวันนะคะ เวลาก็จะไม่พอนะคะ และอีกอย่างก็คือแอบกลัวเจ็บด้วยค่ะ จึงเลือกใช้วิธีร้อยไหมแทน ที่เนี่ยเองการร้อยไหมอะค่ะเพื่อนๆก็คือไม่เจ็บแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเองก็สามารถใช้ชีวิตได้แบบปกติเลยไปช้อปปิ้งต่อได้เลย ได้จมูกที่สวยปังแล้วก็ธรรมชาติด้วยที่นัทตัดสินใจทำที่พรีเม่คลินิกอะค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเก่งมากๆเลยอะจึงอยากให้เพื่อนๆนะคะมาลองที่นี่กันนะคะพรีเม่คลินิกค่ะ